มาคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.นวลน้อย ตรีรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีโอกาสหรือไม่ที่จะจำหน่ายได้ ใบละ 80 บาทสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัชชาวี
อาจารย์คะถามจริงๆเถอะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลใบละ 80 บาทมันเป็นเพียงแค่ความฝันหรือมันสามารถทำให้เป็นความจริงได้อะคะ
คือคำถามนี้เป็นคำถามที่เข้าใจว่า คนไทยก็ถามมานานแล้วนะคะแล้วมันก็ได้เป็นระยะระยะ
ค่ะ
เมื่อเวลามีการปรับอะไรนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับไปสภาพเดิม
อ๋อค่ะ
นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ากันไปแล้วเนี่ยนะคะ ในเมื่อสักประมาณ2 ปีที่แล้วช่วงที่มีการปรับ การเพิ่มสลากวิธีการจองสลากหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยก็มีผลทำให้คนส่วนใหญ่ซื้อสลากที่ 80 บาทได้
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยสลากก็กลับไปอยู่ในสภาพเดิม คือมีการเพิ่มราคา มีอะไรทั้งหลายกลับไปอยู่ในเป็นสลากแพงแบบเดิม ที่แพงกว่าราคาที่กำหนดเอาไว้ นะคะที่เราจะสามารถซื้อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ว ไม่มีโอกาสเหรอคะอาจารย์
คืออาจจะต้องมีการปรับใหญ่อะค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าเรายังมีปัญหาคล้ายๆเดิม
ค่ะ ค่ะ
คือในช่วงก่อนที่เราจะปรับครั้งนี้นะคะ อาจจะต้อง กล่าวถึงนะคะ ก็คือตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะเข้ามาตั้งแต่ประยุทธ์หนึ่งนะคะ เราก็จะพบว่า ประยุทธ์หนึ่งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็จะพบว่าตอนนั้นก็มีการที่จะพยายามจัดการเรื่องการขายสลากแพง
ค่ะ
มีการปรับระบบ แต่ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือมีการเพิ่มจำนวนสลาก
ค่ะ
และวิธีการจัดจำหน่าย คือการจัดสรรสลากออกมาจากสำนักงานสลากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการเพิ่มสลากอันนั้นเนี่ยก็มีการเพิ่มเป็นจำนวนมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสลากเนี่ยถ้านับเป็นแบบมูลใบละ 80 บาทเนี่ยมันมีประมาณอยู่สักไม่ถึง 40 ล้านฉบับออกแต่ละงวด
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะนี้เรามีการออกสลาก100 กว่าล้านฉบับ
อ่า
ต่องวด มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย เพราะตอนนั้นก็มีการพูดว่าเพราะสลากไม่พอ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็พบว่ามันก็มีการเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าพอมีการเปลี่ยนวิธีการจัดสรรสลากจากสำนักงานสลากเนี่ยที่ว่าโอ้สามารถจะจองซื้อได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะมีคนที่เป็น ไม่ได้อยากขายสลากอะ
ค่ะ
ไปจองแข่งกับคนที่ขายสลาก
ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อได้รับสลากแล้วเนี่ยก็ไปขายต่อให้กับยี่ปัว
อ่า
นะคะ ไปขายต่อให้กับยี่ปัวในราคาอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
80 บาทได้เลยทันที เพราะนั้นเขาจะได้เงินทันที
ค่ะ
ยี่ปัวเมื่อรับมาแล้วก็ไปรวมสลากเป็นสลากชุด เพราะมันมีการพัฒนาเมื่อก่อนเรา การขายสลากก่อนในอดีตเนี่ยเราก็จะขายเป็นใบๆไปใช่ไหมคะแต่ตอนหลังมีการรวมชุดสลากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การรวมชุดสลากอย่างนี้เนี่ยนะคะก็มีการรวมชุดกันแบบมโหฬารและเมื่อรวมชุดเสร็จแล้วก็ขายแพงขึ้น
อ่า ใช่คือคนพร้อมจ่ายอ่ะอาจารย์
ก็นี่อาจจะเป็นคำกล่าวอ้างนะคะคำกล่าวอ้างว่าเป็นการสมยอมกันก็พร้อมจ่ายแต่ถ้าเราว่ากันไปตามระบบแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าสินค้าที่มีราคากำกับอ่ะ80
ค่ะ ค่ะ
บาทอ่ะแต่ขายกันเกินราคา80
ค่ะ
บาทเนี่ย
ค่ะ
โดยการค้าโดยปกติเราต้องถือว่ามันไม่ปกติใช่ไหมคะถ้าเป็นสินค้าอื่นๆเนี่ยถูกจับไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
ใครขายสินค้าที่เกินกว่าราคาที่เขียนเอาไว้ที่ป้ายเนี่ย
อืม
ต้องถูกดำเนินคดีใช่ไหมคะถ้าเป็นสินค้าอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่สินค้านี้ก็คือสลากเนี่ยไม่ถูกดำเนินคดี
อืม
ทั้งที่การกระทำอันนี้เนี่ยต้องถือว่าผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ตำรวจยังซื้อใบละ80เลยค่ะเอ้ยเกินกว่า80เลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าไม่มีใครสนใจรวมทั้งสำนักงานสลากด้วยก็ไม่สนใจ เพราะที่จริงเนี่ยก็เราก็ได้มีการคือถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนวิธีการเนี่ยนะให้มีการจองซื้อโดยให้คนที่ต้องการขายสลากเนี่ยมาจองซื้อเนี่ยแล้วมีการตรวจจับกันจริงๆและมีการลงโทษอ่ะคือที่จริงแล้วเนี่ยสลากเนี่ยรู้เลยสลากแต่ละใบเนื่องจากมันมีหมายเลข
ค่ะ ค่ะ
การจัดสรรสลากนี้ว่าใครเป็นคนรับ ซื้ออันนี้ไปใครเป็นคนที่จองซื้อไปนะคะ
ค่ะ
รู้หมดว่าเป็นใคร ใช่ไหมคะเพราะมันมีจำนวนมันมีเลขอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเลขนี้ถูกขายเกินราคาก็ต้องถือว่าคนนั้นต้องรับผิดชอบเพราะคนมาจองซื้อคือคนที่บอกสำนักงานสลากว่าจะเป็นคนขายสลาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะไม่มีการขายต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำอย่างนี้แล้วก็แบ็คลิสต์ไปเรื่อยๆสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยก็จะเบาบางลงเพราะว่าสลากจะไปอยู่ในมือของคนที่ต้องการจำหน่ายจริงๆปัจจุบันปัญหาที่มันย้อนแย้งกันก็คือว่าคนที่จองได้เป็นคนที่ต้องการรับค่าส่วนต่าง
ค่ะ อ่า
ขายให้ยี่ปั๊วไปเลยตัวเองก็ได้เงินไม่ต้องทำงานแต่คนที่อยากขายสลากจริงๆเนี่ยจองซื้อไม่ได้ก็ต้องไปซื้อจากยี่ปั๊วซึ่งราคาก็แพงเหมือนกับที่เขาเพิ่งมาประท้วงกันที่บอกว่าเขาต้องซื้อราคา88
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทแล้วจะให้เขาไปขายใบละ80ได้ยังไง
อืม ได้ยังไงอืม
ก็เขาก็จะมีการบวกปะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาเหมือนกับว่าความผิดเนี่ยไปตกอยู่กับคนขาย ทอดสุดท้ายซึ่งมันไม่ใช่มันมาทั้งระบบเลยที่ทำกันแบบนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราจะสรุปการปรับใหญ่ที่อาจารย์บอกว่าถ้าจะอยากแก้ให้สำเร็จจริงๆถึงแม้ว่ากองสลากเขาจะยอมรับว่าเขาแก้ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าปรับใหญ่ที่ว่านี้1
ใช่ไหมคะ ค่ะ
2 3 4ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ คือตอนนี้ดิฉันสนับสนุนนะคะว่าอาจจะต้องมีความจำเป็นต้องไปขายผ่านทางเครื่องแทน
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็น80 บาทแล้วก็ซื้อจากผ่านทางเครื่อง
ค่ะ
เพื่อที่จะกลับไปสู่80 บาทให้ได้
ค่ะ
นะคะสมมุติว่าถ้าไม่ทำเนี่ยดิฉันยัง คืออันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นทำเป็นบางส่วนไปก่อนทำแข่งกันใครขายเป็นใบก็ว่าไปแต่ดิฉันคิดว่าการขายเป็นใบเนี่ยแล้วมีการขายเกินราคาเนี่ยจะต้องมีการตรวจเช็คว่าเป็นสลากที่รับโดยใครแล้วก็ต้องขึ้นทะเบียน ไม่ให้ไม่จำหน่ายอีกไม่ให้อีก
ค่ะ
นะไม่จำหน่ายให้อีกไม่ให้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์จองซื้อสลากได้
ค่ะ
คือในอดีตเนี่ยดิฉันได้แจ้ได้ก็ได้เคยเรียกร้องว่าที่จริงแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วคนขายสลากเนี่ยถ้าในต่างประเทศใครที่จะมาขายพวกนี้มันต้องมีใบอนุญาตขึ้นทะเบียน
ค่ะ
จากสำนักงานสลากไม่อยากทำเพราะฉะนั้นใครก็ขายสลากได้ใครเข้ามาจองซื้อได้เพราะฉะนั้นมันก็เกิดกระบวนการที่ว่าเป็นพวกอะไรคน ใครก็ไม่รู้อะในหน้าหรืออะไรเข้ามาจองซื้อจำนวนมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกนี้จองซื้อได้คนขายสลากจองไม่ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยดิฉันคิดว่าถ้าทำไปด้วยกันเนี่ยมันน่าจะช่วยได้
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะด้วยความไม่มีประสิทธิภาพของสำนักงานสลากเองหรืออะไรก็ตามสุดท้ายดิฉันว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปที่ว่าคงต้องขายผ่านแอปพลิเคชันขายผ่านเครื่องอะไรทั้งหลาย
ค่ะ
เอากันให้ชัดๆกันไป นะคะค่ะหรือค่ะ
ค่ะ อาจารย์ครับเพราะฉะนั้นนั่นน่าจะหมายถึงว่าอย่างแรกอ่ะต้องไปปรับโควต้า ให้กับบรรดาผู้ค้าก่อนถูกต้องไหมคะ
คือการคำว่าการปรับโควต้าเนี่ยหมายความว่าควรจะต้องมีการลงทะเบียนว่าใครมีสิทธิ์ที่จะจองซื้อและคนนั้นต้องเป็นคนขายสลากจริงอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มาเดินขายสลากเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่มีใบอนุญาต
อืม
ไม่ใช่ใครก็ได้เพื่อที่จะให้สลากนี้ไปอยู่ในมือของคนที่ต้องการขายจริงๆไม่ใช่อยู่ในมือใครก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ไปขายต่อให้คนขายสลากเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นคนละคนกันไป
อ่าค่ะนอกเหนือจากการคือคำว่าลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนแบบเป็นรายบุคคลเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ เป็นรายบุคคลค่ะเหมือนกับเราจะประกอบ
ไม่ใช่ไปลงทะเบียนเป็นองค์กรหรือว่าให้โควต้าผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่ใช่ คือถ้าเป็นองค์กรเนี่ยนะคะสมมติว่ามันจะมีส่วนที่ขายผ่านองค์กรเนี่ยองค์กรก็ต้องแจ้งชื่อผู้ที่จำหน่าย และเวลานั้นเนี่ยนะคะผู้ที่จะเป็นคนจำหน่ายเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเขาให้กับผ่านองค์กรเนี่ยหมายความว่าองค์กรต้องมีคนอยู่ในมือที่จะไปเป็นคนไปขายสลาก
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เอาชื่อเข้ามาใส่แล้วจริงๆแล้วองค์กรก็ไปขายให้กับยี่ปัวเหมือนกัน
นี่แหละ
นี่คือปัญหาที่ว่าองค์กรก็ไปขายให้ยี่ปัวเพราะแค่เอาชื่อใครก็ได้มาใส่
เนี่ยเยอะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ขายสลากทอดสุดท้ายเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้รับการลงทะเบียน เหมือนว่าคุณมาลงทะเบียนรับสลากแล้วก็เป็นคนไปขาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์แล้วกับกรณีที่โควต้าที่อยู่ในมือของผู้ว่าราชการจังหวัดล่ะ
นะคะแหละค่ะ คือ ในมือของผู้ว่าราชการจังหวัดในส่วนนั้นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วจำนวนนี้ไม่ได้เยอะและที่จริงเขาก็มีคนอะที่ต้องไปจดทะเบียนกับผู้ว่าใช่ไหมคะว่าใครจะเป็นผู้จำหน่ายสลากแล้วก็ส่งชื่อเนี้ยมาให้สำนักงานสลากก็ถือว่าเขาเป็นผู้จำหน่ายสลาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคนที่ขายสลากเล่ทั้งหลายที่เราเห็นขายอยู่เนี่ยก็จะต้องมีบัตร ที่เป็นผู้ขายสลาก
ค่ะ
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 ดิฉันคิดว่าอันนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเตือนว่าคนที่ขายสลากจริงเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับในราคาต้นทุนที่สำนักงานสลากจำหน่ายออกมาจริง
อ่ะ อืมคือมันไม่ต้องมี
นะคะ
เหมือนกับพ่อค้าคนกลาง
ไม่ต้องมี
ใช่ค่ะอาจารย์คะแต่ว่ากับกรณีของการขายผ่านเครื่องผ่านทางแอปพลิเคชันและออนไลน์ก็ยังคงเกิดคำถามขึ้นว่า
ค่ะ
มันจะมีบางคนเขาไม่พร้อมที่จะขายแบบนั้นแล้วจะส่งผลกระทบไหมกับอย่างบรรดาคนพิการ
ดิฉันเลยคิดว่าควรในระยะแรกเนี่ยทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันไป มีส่วนหนึ่งที่จัดสรรเป็นโควต้าที่ไปขายผ่านแอปพลิเคชันอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าให้สำหรับกลุ่มเนี่ยค่ะกลุ่มคนพิการกลุ่มอะไรก็ยังขายต่อไปได้
ค่ะ สัดส่วนควรจะเป็นแบบไหนคะอาจารย์ ค่ะ
เพราะบางคนก็ไม่ชอบซื้อจากเครื่องไม่ชอบซื้อจากแอปพลิเคชันเพราะตอนนี้เราสามารถซื้อจากแอปพลิเคชันก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเทคโนโลยีมันได้แล้ว
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือขายผ่าน เนี่ยค่ะผู้พิการทั้งหลายเนี่ยก็ควรยังเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์ในการจำหน่ายสลากอย่างเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสัดส่วนที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่เหรอคะ ขายโดยตรงกับขายผ่านเครื่อง
ดิฉันคิดว่ามันต้อง ทดลองอะค่ะต้องทดลองก่อน
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเริ่มจากการขายผ่านเครื่องอาจจะเพิ่มจากสัดส่วนที่น้อยแล้วก็ดูอีกส่วนหนึ่งด้วยว่ามันจะทำให้ราคาสลากเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เปลี่ยนไปไหมอะไรยังไงถ้ามันค่อยๆลดลงมาคือดิฉันเห็นใจนะคะผู้พิการเป็นอย่างมากเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาชีพนี้ควรที่จะเป็นสำหรับคนที่เป็น
อ่ะ อืม ค่ะ
ผู้พิการกลุ่มเปราะบางเป็นผู้จำหน่าย
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีคนที่คือช่วงนี้เราจะเห็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าเนื่องจากคนตกงานเยอะก็เข้ามาขายสลาก
ค่ะค่ะ
คนเข้ามาขายสลากรีมีเป็นจำนวนมากแต่ยังไงเราก็ควรจะคงไว้ว่าการจำหน่ายสลากเนี่ยควรจะให้อันดับที่หนึ่งเนี่ยเลยกับกลุ่มคนที่พิการหรือกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะขอสั้นๆสุดท้ายนิดนึงแล้วกันตกลงการเพิ่มพิมพ์สลากช่วยแก้ไขปัญหาได้ไหมควรต้องเพิ่มมากกว่า100ล้านอีกไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ ดิฉันคิดว่าไม่ช่วยแก้ปัญหา เพราะว่าเมื่อมันมีว่าถึงคุณจะออกไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่คุณปล่อยให้คนกลางเป็นคน รวบสลากอยู่ในมือเนี่ยยี่ปั๊วทั้งหลายเป็นคนจัดการรวมชุดทำนู่นทำนี่แล้วไปขึ้นราคาเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหา
ค่ะ
เพราะกลายเป็นว่าคนหนึ่งคนที่เมื่อซื้อสลากต่อหนึ่งใบเนี่ยเขาจ่ายแพงกว่าที่ควรจะเป็นเยอะมาก
ใช่ค่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะคะโอกาสหน้าคุยกันใหม่สวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ